สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whispers Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ เป็นดวงความรักในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดิมนะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมค่ะ หน้าไพ่นะคะ อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้คุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีและดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ Energy ในฝั่งของคุณก่อนนะคะ ชาวกุมภ์ว่าตอนนี้ Energy ของคุณที่โดดเด่นนะคะ ความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไรบ้างค่ะ The Hermit ค่ะ King of Pentacles Queen of Wands ค่ะ Three of Wands เรื่องงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะในตอนนี้ แล้วก็ Ace of Wands ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะในตอนนี้ดูเหมือนว่า ที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะเงียบๆนะคะ คล้ายๆกับอยู่ในของอยู่ในพื้นที่ของตนเองนะคะ มากๆเลย เหมือนคุณกำลังคิดนะคะ ทบทวนอยู่นะคะ ทบทวนอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละนะคะ คุณกับเขาอะน่าจะไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกันเท่าไหร่เนาะในช่วงที่ผ่านมา แล้วถ้าเกิดว่าคุณกับเขาอะมีในเรื่องของอาจจะมีความการทะเลาะหรือมีปากเสียงกันหรือมีความขัดแย้งกันมาก่อนที่มันจะนิ่งเงียบเนี่ย มันก็เป็นในลักษณะที่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผิดนะคะ พอรู้สึกว่าไม่ผิดนะก็เลยไม่ติดต่อกลับมา มันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันยิ่งเงียบงันไปกันใหญ่นะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้เนาะคุณน่ะไปโฟกัสนะคะมากๆเลยในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เหมือนมันเป็นช่วงที่คุณพยายามที่จะสร้างความมั่นคงเนาะในชีวิตการงานการเงินของคุณด้วยเหมือนกัน แล้วก็ในตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าคุณอาจจะมีการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือว่าได้รับงานอะไรใหม่ๆมานะคะ แล้วก็งานนั้นก็ค่อนข้างที่ประสบประสบความสำเร็จ หรืออาจจะสามารถสร้างเงินแบบว่า รายได้หรืออะไรต่างๆเนาะผมตอบแทนให้คุณนะคะ ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ในช่วงนี้ นอกจากนี้นะคะ คุณมี energy ของการรอคอยค่ะ การรอคอยตรงนี้แบงค์มองเป็นสองประเด็นเนาะคุณอาจจะกำลังรอคอยเนาะคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่ หรือการรอคอยตรงนี้คุณอาจจะกำลังรอคอยให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาก็ได้ เพราะว่าเหมือนคุณกับเขาอะมันค่อนข้างเงียบนะคะ มากๆเลยที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าสุดท้ายเนาะ คุณคล้ายๆคุณมีการคิดมีการตัดสินใจแล้วนะคะว่า คุณอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่แล้วล่ะ เริ่มต้นใหม่ตรงนี้เป็นอาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองมาโฟกัสที่ที่ตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะมีใครคนใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เขามี passion ต่อคุณนะเขามาสานความสัมพันธ์กับคุณด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะว่า energy ของเขาความรู้สึกนึกคิดของเขาที่โดดเด่นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีกันได้นะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมคือมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ คือพฤษภมังกรกัน มีพลังงานของ Temperance นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุลมด้วยนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะสำหรับ energy ของเขานะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงที่คุณกับเขาเนาะคุณเงียบๆไปเนาะห่างๆกันไปอ่ะเขาก็พยายามสืบส่องคุณอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะพยายามสืบส่องว่าเออคุณเป็นอะไรมีความคืบแคลงสงสัยอ่ะเออว่าคุณเป็นอะไรคุณทำอะไรอยู่เออทำไมคุณดูเงียบๆไปนะนะคะ แล้วด้วยตัวเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้นะอืมพอเขารู้สึกว่าคุณน่ะเงียบไปนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะเงียบบ้างเหมือนกันคล้ายๆแบบนั้นเหมือนพยายามคิดว่าแบบว่าเออฉันก็อยู่ได้เออด้วยตัวฉันเองเขาก็พยายามมาโฟกัสเหมือนกันนะคะในเรื่องของการงานการเงินต่างๆนะคะในในชีวิตของเขาเขาพยายามอยู่ได้ด้วยให้ได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันแต่ว่าในส่วนลึกๆของเขาอะค่ะหลังจากเขาไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเขารู้สึกว่าเออเขาอยู่ได้แต่จริงๆแล้วอะค่ะเขาก็มีความคิดมากเหมือนกันนะคะนะมีความเครียดเนาะมีความวิตกกังวลนอนไม่หลับเลยนะคะในช่วงเวลากลางคืนเขาคิดมากเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนเขากังวลนะคะว่าที่คุณเงียบไปคุณหายไปคุณคล้ายๆกับคุณจะไปแล้วจริงๆหรือเปล่าเออแล้วก็ตัวเขาเนี่ยอยากด้วยนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะมาปรับความเข้าใจกับคุณมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนเขาอยากจะให้คุณกับเขาอะกลับมาพูดคุยแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น energy ของเขานะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะเขาและคุณขออภัยค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูสถานการณ์นะคะในภาพรวมแล้วก็แนวโน้มกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะในภาพรวมนะคะพลังงานหลักเลยนะคะได้ energy ของ The Fool ค่ะมันเป็น energy ของการที่ คุณเนาะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะเป็นอิสระนะคะ อยากจะเหมือนกับปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากความทุกข์เนาะ ความเศร้าต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกเบื่อเบื่อ มันน่าจะเบื่อเบื่อกับปัญหาอุปสรรคความรักความสัมพันธ์น่ะที่มันผ่านมานะคะ แล้วก็ถ้าในช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามา มาสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะนะคะ มามอบถ้วยให้กับคุณเนี่ย เหมือนคุณก็ยังเหมือนกับค่อนข้างปิดใจนะคะ ยังไม่ค่อยเปิดใจรับเขาเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนคุณเนี่ยก็คล้ายๆเบื่อเซ็งอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่สำหรับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาใน part อดีตนะคะ อืม คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ทุ่มเทให้ความรักนะคะ เหมือนกับพยายามดูแลเอาใจใส่เขา คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นมากเลยนะ พยายามทำให้คนรักของคุณนะคะ พึงพอใจนะคะ เป็นคนที่แบบว่าดูแลครอบครัวดีด้วยนะคะ แล้วก็พยายามปรับตัวนะคะ เข้าหาเขา ให้เหมือนกับ เอ่อ เพื่อจะที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือว่าประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันก้าวไปข้างหน้านะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็ดูเหมือนว่าความทุ่มเทของคุณความเอาใจใส่ของคุณอ่ะ มันอาจจะมีคนที่ ตัวเขาคนนั้นน่ะ คือเหมือนกับไม่สนใจเท่าที่ควรนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่คุณให้ไป เวลาเขาจะเหมือนกับสนใจเนอะหรือว่าตอบสนองคุณมา มันอาจจะมีในลักษณะว่าเขาต้องการผลประโยชน์หรืออยากจะได้อะไรสักอย่างหรือเปล่านะคะ ที่มันเกิดขึ้นมาใน part ในอดีต แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะจริงๆแล้วดูตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อความแตกต่างด้วยนะคะ ความแตกต่างตรงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางวัยได้นะคะ แล้วก็ทัศนคติก็ได้นะคะ เอ่อ ความเป็นอยู่ต่างๆเชื้อชาติได้ด้วย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งด้วยความแตกต่างเนาะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็เริ่มกลับมาทบทวนแล้วเหมือนกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ว่าเออมันจะ มันจะพัฒนาไปได้ไหมนะคะ มันจะไปรอดไหมนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณน่ะ กำลังคิดเนาะที่ผ่านมาเลยนะคะ จนถึงตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่เหมือนกัน กำลังมีเรื่องที่คุณจะตัดสินใจแล้วแหละในเรื่องของความรัก อย่างน้อยเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มัน เหมือนกับมีความยุติธรรมนะคะ มีความเท่าเทียม แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเหมือนกับ ทำร้ายจิตใจคุณน่ะมีความเหมือนกับ toxic ต่อคุณ คุณก็พร้อมที่จะใช้ดาบเนี่ยตัดมันออกไปเช่นเดียวกัน แล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ได้พลังงานของ Six of Wands แบงค์มองว่าคุณสู้มาเยอะแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก ในอนาคตแบงค์มองว่าคุณน่าจะมีการตัดสินใจของการที่จะอาจจะขอพักเบรกความสัมพันธ์ไปก่อน เพราะคุณน่ะอยากจะเอาชัยชนะอะมาให้กับตัวคุณเอง เหมือนคุณนะคะ อยากจะ เหมือนกับโฟกัสที่ตัวคุณเองอะค่ะ เอ่อ เหมือนกับอยากจะปลดปล่อยความทุกข์ความเศร้า เพราะเนี่ยคุณมี energy ของการเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วล่ะ คุณจะไปโฟกัสเนาะในเรื่องของการงานการเงิน ถามว่าคุณเสียใจไหม คุณคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขานะคะ คุณคิดถึงเขา ครูก็เลยไปพยายามหันเหความสนใจต่างๆเนี่ยไปในเรื่องของการงานการเงินต่างๆ เพราะว่าคุณอยากจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู ข้อความนะคะที่แอบซ่อนเอาไว้ในใจของเขานะคะ ความจริงเนอะในใจของเขาที่เขาไม่ได้เปิดเผยออกมา ถ้าเขาบอกกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ เดี๋ยวแบงค์วางด้านนี้ดีกว่า เขาอยากจะบอกว่า เขารู้สึกถึง ความตึงเครียดเนาะจากความสัมพันธ์ทางกายนะคะกับคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกอีกว่าเขานะคะยังรู้สึกถึงคุณอยู่ค่ะ มันแสดงถึงความคิดถึงนะคะ เขานะหวังว่าคุณกับพวกเรานะคะจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เขานะคะอยากที่จะ ให้เราเนาะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็เขาก็อยากจะบอกอีกว่าเขารู้นะว่าคุณน่ะไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่ In the Shadow Oracle นะคะมาบอกเอ่อสิ่งที่อยู่ในเงามืดเนอะในใจของเขานะคะ ว่าถ้าเขาอยากบอกได้เขาจะบอกอะไรนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขากลัวว่าคุณจะ ปฏิเสธเนาะหรือว่าเลิกกับเขานะคะอืม เขารู้นะคะว่าพวกเราเนี่ย มีความเชื่อมโยงกันเนาะทางจิตวิญญาณคล้ายๆกับเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะเหมือนเป็นเนื้อคู่กันเป็น soulmate กันเป็น twin flame ที่ต้องแบบว่ามาพบมาเจอกันนะคะแล้วก็เขาอยากจะบอกอีกว่าความรู้สึกของเขาเนาะก็คือเขาให้อภัยคุณค่ะ อาจจะเป็นในลักษณะของที่ผ่านมาเนาะอาจจะมีต่างฝ่ายต่างอาจจะมีความขัดแย้งกันนะคะเขาก็อยากจะบอกว่าเออเขาให้อภัยคุณแล้วก็อยากให้คุณให้อภัยเขาด้วยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ Love Story ของชาวกุมภ์กันค่ะว่าในอนาคตนะคะเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวให้ไพ่ Love Story มาบอกกล่าวนะคะ ขอทราบ Love Story ของชาวกุมภ์ในอนาคตค่ะ Rejection ค่ะ อืม Respect Different อืม ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเนาะมีอุปสรรคหรือความท้าทายในเรื่องของความแตกต่างนะคะ เหมือนพลังงานของ Chariot ที่ขึ้นมาเนาะจะมีความแตกต่างด้วยวัยอะไรต่างๆ ซึ่งความแตกต่างนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมี อิทธิพลหรือเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์นี้สำหรับ Love Story ของคุณในอนาคตนะคะ ความรู้สึกของคุณบางรู้สึกว่าคุณนะคะน่าจะตัดสินใจที่จะ เบรกเนาะพักเบรกความสัมพันธ์นะคะ จริงๆ เพราะอาจอย่างที่บางบอกก็คือด้วยปัญหาอุปสรรคหรือความแตกต่างอะไรที่มันผ่านมานะคะ คุณเลือกที่จะตัดสินใจเนาะเหมือนกับเพื่อตัวคุณเอง แล้วก็สำหรับความรู้สึกของเขานะคะคล้ายๆกับว่าเขาก็เคารพนะการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆนะคะ ให้กับคุณอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ความท้าทายเนาะความท้าทายต่างๆ คือมีในเรื่องของความแตกต่างนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลไพ่นะคะมาแนะนำนะคะว่า ให้คุณนะคะเหมือนกับมองไปข้างหน้า ดูเหมือนว่าคุณน่ะน่าจะมีสิ่งอะไรที่เหมือนความฝันของคุณที่คุณน่ะคิดอยากจะทำอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะไพ่มาแนะนำว่าให้คุณนะไปโฟกัสในเรื่องนั้นในสิ่งที่คุณฝันคุณอยากจะทำนะคะ ให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงให้ได้ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบเอาคำบทสรุปนะคะ เอ่อเป็น energy ของ soul connection ก็คือเหมือนที่แบงค์แจ้งไปในกรณีว่ามันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอะน่าจะเป็นคนที่อาจจะมีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้นะคะ แล้วก็เลยมันเป็นเหตุที่ว่าคุณกับเขาอะต้องกลับมาพบเจอกันอีก มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งในเรื่องของความทุกข์แล้วก็ความสุขนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่นะคะ Message of Love นะคะมาบอกนะคะ หรือว่ามาสื่อสาร หรือบอกกล่าวอะไรกับชาวกุมภ์ค่ะ Finance ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ น่าจะมีในเรื่องของ การเงินเนาะนะคะ เรื่องเงินเข้ามามีบทบาทนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพล อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรค อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับพยายามทุ่มเททำงานมากๆ ที่จะสร้างความมั่นคงก็ได้นะคะ อาจจะแบบว่า ไม่ได้ให้ความสนใจ กับอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้เอาใจใส่ หรืออาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือ support กันในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ไพ่นะคะยังมาสื่อสารเพิ่มเติมว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนาะนะคะ มีบางคนแล้วล่ะในตอนนี้ได้รับการเหมือนกับอยู่ในช่วงของ การเปลี่ยนแปลงนะคะทางจิตวิญญาณ แบงค์มองว่าไพ่น่าจะอยากมาสื่อสารว่ามีคนที่ตื่นรู้แล้วแหละกับสถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันมีเหตุจากอะไรมันเลยแบบว่าผลมันเลยถึงเป็นแบบนี้ อะไรมันคือปัญหาอุปสรรคแล้วสิ่งนั้นน่ะมันจะสามารถแก้ไขได้อย่างไร ซึ่งคนคนนั้นอาจจะพยายามเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เอามาเป็นประสบการณ์ แล้วก็มาเป็นบทเรียนนะคะ ที่จะในอนาคตน่ะจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ ไม่ให้มันมีความผิดพลาดซ้ำเข้าไปอีก ต่อไปนะคะไพ่ยังมาสื่อสารอีกนะคะ integrity คือความซื่อสัตย์ค่ะ เหมือนไพ่มาถามเป็นคำถามนะคะว่าสถานการณ์เนี้ยนะคะ มัน มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> มันถูกต้องไหมสอดคล้องตามศีลธรรมไหมนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคุณกับเขาเนาะอาจจะมีในเรื่องของมีความไม่ซื่อสัตย์อะไรต่อกันหรือเปล่านะคะ ซึ่ง อาจจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณชาวกุมภ์ค่ะ Attraction ค่ะ ไพ่นะคะมาบอกว่าเหมือนกับให้คุณนะคะใช้กฎของแรงดึงดูด ตอนนี้ให้คุณเนาะพยายามให้ดึงมาแต่พลังงานดีๆนะคะ เข้าสู่ตัวคุณนะคะ แล้วก็ให้เคลียร์พลังงานลบๆไป เพราะว่าถ้าตัวคุณเนี่ยมีพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆแล้วนะคะ คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ คนที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ แล้วก็ไพ่นะคะมาแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่า ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีคนที่เหมือนกับมีปมในวัยเด็กเนาะนะคะ ที่มาอาจจะมาจากในเรื่องของครอบครัวนะคะ ซึ่งปมเนี้ยมันมีอิทธิพลนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับไปเยียวยาปมตรงนี้ก่อน เพราะถ้าเยียวยาปมในใจตรงนี้ได้นะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์น่ะ ไม่ว่าจะกับคนนี้เนาะ หรือว่าคนไหนนะคะ มันจะพัฒนาไปได้ในทางที่ดี และตอนนี้ไพ่ก็มาแนะนำเพิ่มด้วยว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะควรที่จะต้องปลีกวิเวกแล้วล่ะ คุณอาจจะเหมือนกับ มาใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ไปเที่ยวก็ได้นะคะ ไปพักผ่อนเหมือนกับคล้ายๆกับให้คุณชาร์จพลัง ชาร์จแบตให้กับตัวคุณเอง คุณจะได้มีพลังงานบวกๆเนาะนะคะ แล้วก็พร้อมที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ ดอกไม้ ให้ข้อคิดกับคุณกันค่ะ ว่าในเรื่องของความรักในช่วงนี้ คุณควรทำอย่างไรดีคะ ชาวกุมภ์ ไพ่มาบอกนะคะว่าแค่เชื่อเท่านั้นค่ะ ให้คุณเชื่อนะคะว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ทำให้คุณมีความสุขเนาะ สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็อยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นนั่นแหละ ก็คืออาจจะให้เป็น เรื่องของจักรวาลนะคะ เป็นผู้คลี่คลายสถานการณ์หรือว่าปัญหาต่างๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะของคุณชาวกุมภ์ค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ